จือเฉิงพบหรงอวีในงานเปิดตัวโครงการใหญ่ของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เขาสนใจเธอทันทีแต่เธอกลับไม่สนใจเขาแม้แต่น้อย ทั้งสองต้องเจรจาดีลสำคัญ แต่หรงอวีกลับเป็นฝ่ายเหนือกว่าทำให้จือเฉิงเริ่มรู้สึกท้าทาย จือเฉิงพยายามจีบหรงอวี แต่เธอปฏิเสธอย่างไม่ใยดี คุณไม่ใช่สเปคของฉันคำพูดของเธอกระตุกความรู้สึกของเขา เขาพบเธอนั่งดื่มอยู่คนเดียว เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่เที่ยวกลางคืนแต่คืนนั้นเธอเครียดเรื่องธุรกิจเขานั่งข้างเธอและรับฟังเธอเป็นครั้งแรก ทั้งสองต้องทำงานร่วมกันใน โปรเจกต์อสังหาริมทรัพย์ ของรัฐบาลแม้จะเป็นคู่แข่ง แต่ต้องจับมือกัน ครอบครัวของทั้งสองต้องการ ให้พวกเขาสนิทกันจึงจัดงานเลี้ยงให้ทั้งสองได้นั่งโต๊ะเดียวกันเป็นพิเศษ ระหว่างทริปตรวจงานไซต์ก่อสร้างหรงอวิเกือบถูกเหล็ก ร่วงลงมาแต่จือเฉิงช่วยไว้ทัน ทั้งสองติดฝนระหว่างเดินทางกลับเขายื่นร่มให้เธอ และเธอเริ่มเห็นมุมอ่อนโยนของเขา จือเฉิงท้าให้เธอไปดินเนอร์ด้วยกันถ้าเธอชนะเธอจะไม่ต้องพบเขาอีกแต่เธอแพ้และต้องไปเดทกับเขา หรงอวีได้เห็นเขาอยู่กับหลาน สาวตัวน้อยของเขาทำให้เธอเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นเพลย์ บอยไร้หัวใจเขาขอเธอเต้นรำ ในงานการกุศลเธอไม่อยากยอมรับแต่หัวใจกลับเต้นแรง สื่อปล่อยข่าวว่าเขามีผู้หญิงคนอื่นหรงอวีถอยห่างแต่เขาพยายามพิสูจน์ความจริงให้เธอเห็น เธอไม่รู้ว่าเขารู้วันเกิดเธอเขาส่งของขวัญมาให้เป็นหนังสือเล่มโปรดของเธอ เธอป่วยหนักและเขาคอยดูแลเธอโดยไม่บอกใคร ทั้งสองต้องไปดูงานที่ต่างประเทศและเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ ต้องพักห้องเดียวกัน เธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้ฉันอยากเปลี่ยนตัวเองคำพูดของเขาทำให้เธอเริ่ม เปิดใจเธอรู้ว่าที่เขาเป็นเพลย์บอยเพราะเคยถูกหักหลังในอดีตเธอเริ่มเข้าใจเขามากขึ้น เธอถูกบังคับให้แต่งงานกับทายาทธุรกิจคนอื่น จือเฉิงต้องตัดสินใจ ว่าจะยอมแพ้หรือสู้เพื่อเธอ เขาประกาศต่อหน้าสื่อว่าเขารักเธอและพร้อมจะเป็นผู้ชาย ที่เธอวางใจจือเฉิงคุกเข่า ขอเธอแต่งงานท่ามกลางหิมะฉันเลิกเป็น เพลย์บอยแล้วเพื่อเธอ